ไดอาน่าเธอโชคดีเกินไป เธอทำอะไรมาหรอ เธอถึงได้ทุกอย่างในชีวิต เธอถึงมีโอกาสมากมายอะเธอไม่สมควรอยู่ เฮ้ย แต่ว่าเธอเป็นคนมีประโยชน์นะไดอาน่า เธอช่วยคนได้นะ ถ้าเธอไม่มีชีวิตอยู่ แล้วถ้าคนพวกนี้เขาต้องการความช่วยเหลือใครจะช่วยเขาล่ะ ทุกคนในโลกนี้มันเจอปัญหากันหมดแหละ ไม่มีใครไม่เจอปัญหา เชื่อไหมว่าปัญหาทุกอย่างอะที่เราเจออะไม่ว่าเราจะคุยกับใครอะมันไม่ดีเท่ากับคุยกับตัวเองเพราะถ้าเกิดว่าเราคุยกับตัวเองจนตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วอะมันจะทำให้เราเผชิญทุกอย่างได้ในโลก สมัยก่อนนะคะพี่ไม่เคยรู้ตัวเองว่าเราเป็นมนุษย์ที่ดูดพลังคนง่ายมาก เวลาเราไปเจอใครที่เขาเศร้าอะกลับมาบ้านอะเศร้าชีวิตไม่ดีทำไมโลกโหดร้ายอะไรเงี้ยที่หนักสุดเลยนะที่เจอมาในชีวิตนะคือช่วงโควิดที่เราเจอกับอารมณ์ของคนที่ต้องสูญเสียพ่อแม่ตัวเองเราวิดีโอคอลกับเขาเราเห็นเขาเสียชีวิตต่อหน้าคุยกับญาติพี่น้องเขามันดิ่งจนมันมีช่วงเวลาหนึ่งที่พี่มีความรู้สึกว่าคนในโลกนี้โดยเฉพาะคนจนที่เขาไม่มีโอกาสอะทำไมชีวิตเขาเศร้าจังทำไมชีวิตเขาไม่มีแม้กระทั่งโอกาสอะเพราะแค่จนเหรอเขาจึงไม่มีแม้แต่โอกาสในการมีชีวิตอยู่มันทำให้พี่ดิ่งแบบดิ่งมากเพราะว่าพอพี่มองกลับมาย้อนมองชีวิตตัวเองพี่มีความรู้สึกว่าไดอาน่าเธอโชคดีเกินไปเธอทำอะไรมาหรอเธอถึงได้ทุกอย่างในชีวิตเธอถึงมีโอกาสมากมายอะเธอไม่สมควรอยู่พี่คิดอย่างนั้นแล้วพอพี่ย้อนกลับมาคิดอีกคือพี่เป็นคนคิดเยอะนะก่อนนอนพี่ก็มองว่าเฮ้ยแต่ว่าเธอเป็นคนมีประโยชน์นะไดอาน่าเธอช่วยคนได้นะถ้าเธอไม่มีชีวิตอยู่แล้วถ้าคนพวกนี้เขาต้องการความช่วยเหลือใครจะช่วยเขาล่ะเพราะฉะนั้นในคืนที่เราคิดว่าเราไม่อยากอยู่บนโลกใบนี้แล้วเพราะชีวิตเรามันดีเกินไปอะค่ะพอคิดกลับเราก็มองในมุมกลับแบบทันทีนะว่าเฮ้ยแต่เราเป็นมนุษย์ที่มีประโยชน์อะเรามีประโยชน์ต่อสังคมเพราะฉะนั้นเธออยู่ต่อเถอะเราให้กำลังใจเธอนะเหมือนคนบ้าไหมแต่ว่าจริงๆแล้วอะเชื่อไหมว่าปัญหาทุกอย่างอะที่เราเจออะไม่ว่าเราจะคุยกับใครอะมันไม่ดีเท่ากับคุยกับตัวเองเพราะถ้าเกิดว่าเราคุยกับตัวเองจนตัวเองเข้าใจตัวเองแล้วอะมันจะทำให้เราเผชิญทุกอย่างได้ในโลกเพราะว่าเราเริ่มจากการเข้าใจตัวเองวันนั้นนะคะ พอมันดิ่งอะแล้วเราดึงตัวเองกลับมาได้อะค่ะมันเหมือนเราชนะแล้วเรากลับมาพี่ต้องยอมรับว่าช่วงนั้นพี่ไม่ปกติอะค่ะพี่แบบนั่งอยู่เฉยๆพี่ก็น้ำตาไหลเพราะว่าพี่รู้สึกว่ามันไม่แฟร์อะไรเงี้ยทำไมฉันกินข้าวบนจานคนอื่นเขากินข้าวแบบไม่มีแม้แต่ข้าวที่จะกินอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างที่จะแย่แล้วถามว่าพอเราคุยกับตัวเองรู้เรื่องอะค่ะเราก็ใช้วิธีการลบในที่นี้คืออะไรที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ให้ลบออกไปซะแล้วเชื่อไหมว่าพี่ลบเนี่ยพี่ลืมจริงๆพี่ลืมทุกอย่างลืมแม้กระทั่งคิวงานตัวเอง พี่แบบเอ้ยตกลงพรุ่งนี้เราทำงานอะไรนะคือลืมแบบลืมทุกอย่างเลย reset ตัวเองเพื่อให้ไปต่อได้ในวันรุ่งขึ้นเพราะถ้าเราไม่ reset ตัวเองอ่ะมันไปต่อไม่ได้เพราะเราแบกความรู้สึกของทุกคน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 มาอยู่กับเราจริงๆนี่พี่เพิ่งจะหายดีนะ <laughs> ก่อนหน้านี้ถ้าพี่พูดเรื่องอะไรพวกนี้พี่จะไปเลยอะแบบเราจะไม่อยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อตอบคำถามของน้องว่าเราลบพลังงานลบยังไงเราแบบ negative energy เราเอาออกยังไงมันก็ต้อง work on yourself อะค่ะคือเราต้องจัดการกับตัวเองให้ได้สิ่งหนึ่งที่อยากทำคือการนั่งโง่ๆริมทะเลค่ะคือบางคนอาจจะบอกว่าไปนั่งโง่ๆริมทะเลอะใครๆเขาก็ทำกันนะแต่วันนั้นเป็นวันที่พี่จำได้เลยว่าพี่ไปนั่งอยู่ที่ห้องพักที่โรงแรมพี่เปิดมาแล้วก็มันเป็นวันที่อากาศเย็นสบายพี่นั่งอยู่ตรงระเบียงอะค่ะตั้งแต่ประมาณ4 ทุ่มค่ะถึงตีสองประมาณตีสองเกือบตีสามแล้วสมองไม่คิดอะไรเลยค่ะปล่อยให้มันออกไปพลังงานมันออกไปภาพลบทุกอย่างมันออกไป ออกไปแล้วก็ออกไปเสร็จปุ๊บด้วยความที่ปกติเป็นคนนอนหลับยากใช่ปะคะมันออกไปจนรู้สึกอ่ะง่วงเอาไปนอนแต่ว่าวันนั้นด้วยความที่ว่าพอเราอยู่ต่างจังหวัดเราก็เปิดหน้าต่างใช่ไหมเปิดหน้าต่างปุ๊บ ตีห้าครึ่งเสียงทะเลมา เสียงเรือค่อยๆเข้าฝั่ง ไก่ในบ้านนี้เขาขัน มันเป็นเสียงรวมกันที่ทำให้เรามีความรู้สึกว่าธรรมชาติอ่ะ เขาปลุกเราเพราะเราได้ทำการ reset ตัวเองแล้วถามว่าทุกอย่างที่เล่ามาอาจจะรู้สึกว่าพูดทำไมต้องการจะสื่ออะไรแต่มันคือกระบวนการในการ reset ของมนุษย์คนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าใจว่าอ๋อ พระอาทิตย์มีขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์ก็มีตกใบไม้ต้นไม้เสียงไก่เสียงทะเลมันทำให้เรารู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นมันคือธรรมชาติมันคือความธรรมดามันคือสิ่งที่เราทุกคนต้องเจอเมื่อเราได้หาคำตอบตรงนี้เจอปุ๊บอะไม่ว่าเราจะมองอะไรก็แล้วแต่เราจะไม่โกรธจนเกินไปเราจะไม่ดีใจจนเกินไปเพราะเราเข้าใจว่ามันคือธรรมชาติมันคือสิ่งที่ต้องเกิดขึ้นมันจะทำให้เราลบพลังงานลบของทุกคนน่ะได้ง่ายมากรวมถึงการดิวกับตัวเองในสิ่งที่เราต้องเจอในแต่ละวันทุกคนในโลกนี้มันเจอปัญหากันหมดแหละไม่มีใครไม่เจอปัญหาปัญหานี้สำหรับเรามองเป็นปัญหาใหญ่คนอื่นมองเป็นปัญหาเล็กไม่มีใครสามารถตัดสินได้ว่าปัญหาที่ใครกำลังเจออยู่นั้นใหญ่หรือเล็กเพราะแต่ละคนอะเจอแล้วก็โดนอะไรมาในโลกใบนี้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มองว่ามันอยู่ที่ตัวเราว่าเราเข้าใจ ธรรมชาติเร็วแค่ไหนค่ะทำไมเราไม่เกลาตัวเองก่อนที่เราจะไปเกลาคนอื่น